แกนโลกชั้นในหยุดหมุน ส่งผลอย่างไรต่อชีวิตมนุษย์ คุณอาจเคยเห็นหรือได้ยินเกี่ยวกับแผ่นดินไหว สึนามิ ภูเขาไฟ และภัยธรรมชาติรูปแบบต่างๆ หรือเหตุการณ์ทางธรรมชาติ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณอาจไม่เคยได้ยินคือ แกนในของโลกหยุดหมุน ค่อนข้างชัดเจน เพราะเราทุกคนอยู่บนพื้นผิวของลูกบอลขนาดใหญ่ที่เรียกว่า โลก ดังนั้นเราจึงสนใจสิ่งที่อยู่บนพื้นผิว ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ลึกลงไปประมาณ ห้าพัน กิโลเมตร มีเพียงไม่กี่คนที่สนใจเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นข้างใต้เรา ในขณะเดียวกันสิ่งที่เรามีอยู่ด้านล่างอาจมีผลกระทบอย่างมากต่อสิ่งที่อยู่บนพื้นผิว ตามกระแสข่าว ในโลกออนไลน์ แกนในของโลกที่หมุนอยู่ตลอดเวลาได้หยุดหมุน แต่สิ่งนี้ไม่ได้เรียกร้องให้ตื่นตระหนก เนื่องจากนักวิจัยอ้างว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นทุกๆเจ็ดทศวรรษ นักธรณีฟิก ยีแยง และเซอดองซอง จาก Peking University ในกรุงปักกิ่งได้เผยแพร่ผลการศึกษาใหม่ในธรณีศาสตร์ธรรมชาติ การศึกษาอธิบายลักษณะการเคลื่อนที่ของแกนโลกชั้นใน แกนในส่วนใหญ่ทำจากเหล็กและของเหลวหลอมเหลว พวกเขาพบว่าการหมุนภายในแกนกลางของโลกช้าลง จนกระทั่งหยุดชั่วคราวในที่สุด การหยุดชั่วคราวนี้ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับการค่อยๆหมุนกลับของแกนกลาง การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นสิ่งที่การศึกษากล่าวว่าเกิดขึ้นทุกๆเจ็ดทศวรรษ ครั้งล่าสุดที่เหตุการณ์คล้ายกันนี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ตามทฤษฎีการหมุนของซ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เราไม่มีประวัติที่ชัดเจนเกี่ยวกับความเข้าใจของแก่นแท้ภายใน คนในสมัยโบราณบางคนเชื่อเรื่องแก่นกลวง แต่คนรุ่นปัจจุบันเชื่อว่าตรงกลางของแผ่นดินทำจากเหล็กและหลอมเหลว เรายังเชื่อว่าแกนกลางของโลกหมุนแตกต่างจากส่วนอื่นๆของโลก จากการศึกษาใหม่ นักวิจัยได้ติดตามเคลื่อนไหวสะเทือนผ่านแกนกลาง เพื่อดูว่ามันทำงานอย่างไรในอีกด้านหนึ่งของโลก รูปแบบที่สอดคล้องกันทั่วโลกนี้บ่งชี้ว่า การหมุนแกนภายในได้หยุดชั่วคราวเมื่อไม่นานมานี้ การศึกษากล่าว ผู้เขียนยังเชื่อว่ามีปฏิสัมพันธ์ระหว่างการหมุนของแกนกลางและเนื้อโลก ดังนั้นแกนกลางไม่ได้หมุนเพื่อปั่นสาเกเท่านั้น ผลที่ตามมาคืออะไรเมื่อแกนในของโลกเปลี่ยนทิศทาง จากการศึกษาพบว่าการเกิดขึ้นเป็นระยะระยะเกิดขึ้นพร้อมกับการสังเกตทางธรณีฟิกหลายประการ ซึ่งอาจรวมถึงความยาวของวัน และสนามแม่เหล็กโลก